ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวงสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของชาวปีมะเส็งค่ะ ประจำเดือนกันยายน 2563 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนกันยายนสักเล็กน้อย อันนี้จำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆนะคะ วันนี้ใช้ไพ่ทั้งหมด3สำรับและเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ เอา4สำรับไปเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวขอเปิดก่อนนะคะ ใช้ไพ่ทั้งหมด4สำรับ อันนี้คือแบบว่าเปิดกล่องให้ดูแบบสดๆเลยนะคะ4สำรับเนาะ เพราะว่าเผื่อจะแบบมีอะไรเพิ่มเติมจะถามไพ่เพิ่มเติมนะคะ โอเคมีไพ่ หลักๆนะคะ ก็คือจะเป็นสีพาสเทลสีม่วงนะคะ แล้วก็ไพ่คำแนะนำค่ะ และไพ่ที่เสริมเข้ามานะคะ ก็จะเป็นไพ่สีแดงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนะจะมาเริ่มเปิดไพ่กันนะคะ วันนี้เนี่ยจะใช้ไพ่หลัก จะมีทั้งหมด 6 เรื่องราวที่เป็นหลักๆ แล้วเดี๋ยวจะเปิดไพ่เพิ่มเติมเข้ามาอีกนะคะ ในเรื่องที่เสริมเพิ่มเติมเข้ามาต้องบอกว่าครบจบในคลิปเดียวเลยค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันไพ่ใบแรกนะคะตำแหน่งแรกคือความเป็นตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณค่ะตำแหน่งที่2นะคะคืออยู่ในเรื่องของการเงินค่ะตำแหน่งที่3นะคะในเรื่องของการงานตำแหน่งที่4ค่ะความรักตำแหน่งที่5นะคะนั่นก็คือในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระวังค่ะและสุดท้ายนะคะคือในเรื่องของโชคลาภค่ะไพ่ทั้ง6ใบวางแล้วนะคะไพ่ใบแรกเนี่ยสามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบเลยต้องบอกเลยนะคะว่าเซตณัฏฐ์จับคู่เซตได้สวยมากเลยนะคะแอบชื่นชมตัวเองนะสีค่อนข้างที่จะ เข้ากันนะคะอันนี้คิดเองนะคะไม่รู้เข้ากันจริงหรือเปล่าเปิดไพ่พร้อมกันทีเดียวทั้งหมด6ใบเลยค่ะสำหรับชาวปีมะเส็งนะคะ ความรักโดดความรักค่อนข้างที่จะอาจจะแนบชิดกันมากจนเกินไปสักนิดหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันนะคะ โอเคค่ะไพ่ใบแรกคือความเป็นตัวตนของคุณช่วงนี้ช่วงเดือนกันยานะคะรู้สึกเหนื่อยๆค่ะเหนื่อยใจด้วยเหนื่อยงานด้วยเหนื่อยกายอีกต่างหากนะคะไม่รู้ว่าจะเหนื่อยอะไรนักหนามันอาจจะเป็น สิ่งที่เหนื่อยนะคะอันดับแรกๆและปัจจัยหลักนะคะนั่นก็คือในเรื่องของคนค่ะกับผู้คนนะคะแล้วก็ในเรื่องของอนาคตเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าโอเคคือปกติสมมุติถ้าเกิดว่าคุณทำงานอย่างเงี้ยค่ะคุณยังมี plan สำหรับเดือนหน้าสำหรับอาทิตย์หน้าได้นะคะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยที่คุณเป็นอยู่คุณไม่สามารถ plan ไปได้ไกลขนาดนั้นคือมันเหมือนกับว่าแค่ plan ถึงพรุ่งนี้ ก็ถือว่า หรูสุดแล้วอะไรเงี้ยหรือว่า plan ไปล่วงหน้า2วันคือถือว่าเลิศสุดแล้วนะคะเพราะว่าณตอนนี้ค่ะคุณไม่รู้เลยว่าปัญหามันจะเข้ามาในรูปแบบไหนหรือว่าสิ่งที่จะต้องเจอคือในรูปแบบไหนนะคะอันนี้คือความเหนื่อยอีกอย่างนึงค่ะมันก็คือ อาจจะเป็นอันนี้คือณัฏฐ์ขอโอนเอียงเอ็นเอียงไปในเรื่องของงานซะมากหน่อยนะคะเพราะว่าไพ่ใบแรกก็จะเป็นในลักษณะของการทำงานเนาะ แต่ว่าบรรยากาศในความรู้สึกของคุณนะคุณก็จะรู้สึกแบบเหนื่อยๆเพลียๆกับความสัมพันธ์กับผู้คนเหมือนกันโดยเฉพาะกับคนรักนะคะสำหรับใครที่มีคู่แล้วหรืออาจจะเป็นคนรักในครอบในอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องแบบนี้ค่ะก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันนะแต่ขอเปิดไพ่เพิ่มเติมให้สำหรับ ในเรื่องของความเป็นตัวตนก่อนแล้วจะยังไงต่อไปเพราะบางครั้งคุณอาจจะคาดหวังความสมบูรณ์แบบมากจนเกินไปจนทำให้เป็นความกดดันของตัวเองอะค่ะว่าเฮ้ยทุกอย่างคือภาระของคุณคุณไอ้ไหล่ที่คุณแบกเอาไว้เนี่ยมันมีกี่ชีวิตที่อยู่บนบ่าของคุณนะคะค่อนข้างที่จะเหนื่อยมันก็เลยทำให้คุณเหนื่อยเหนื่อยหน่อยนะคะขอพูดลักษณะของชาวปีมะเส็งสักนิดหนึ่งนะคะ สำหรับลักษณะนิสัยนะคะของชาวปีมะเส็งเนี่ยคือจริงๆแล้วตัวคุณถ้าเทียบทั้ง12ราศีไม่ใช่ค่ะ12นักกษัตริย์แล้วนะคะตัวคุณอ่ะจะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ที่สุดจะเป็นคนที่แบบไปไหนคนก็รักคนก็เอ็นดูที่สุดแล้วนะคะอยู่อันดับต้นๆละกันเรียกได้ว่า top 5 นะคะในบรรดาทั้ง12นักกษัตริย์เนาะแต่ความเป็นเสน่ห์ของคุณอ่ะมันจะไม่เหมือนของชาวปีนักกษัตริย์อื่นๆนะคะเพราะตัวคุณอ่ะเหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะ มีความดึงดูดจากภายในอะไม่รู้ว่าบุคลิกอะไรต่างๆคือมันเหมือนคุณอะเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายอะค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วง่ายหรือเปล่าไม่รู้นะแต่สิ่งที่คุณแสดงออกมามันคือเข้ากับผู้คนได้ง่ายคุยได้ตั้งแต่เรื่องสากกะเบือยันเรือรบเลยนะคะเนี่ยจะเป็นลักษณะเนี้ยค่ะคือมันก็เลยทำให้เป็นที่รักของผู้อื่นค่ะแล้วต้องบอกเลยนะคะว่าชาวปีมะเส็งถ้าเกิดว่า เจอสิ่งที่รักเจอสิ่งที่ชอบอะค่ะคุณจะขยันขันแข็งมากๆแต่สมมุติว่าเจอสิ่งที่ไม่ชอบปุ๊บไม่อยากทำเลยเทเลยจ้าขี้เกียจไปเลยซะอย่างนั้นนะคะอีกอย่างหนึ่งค่ะชาวปีมะเส็งนะคะจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฉลาดช่างคิดค่ะแล้วก็แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ค่อนข้างที่จะเป็นอย่างดีเพียงแต่นิดนึงตรงที่ว่าข้อเสียนะคะอันนี้ข้อเสียคือทุกคนมีข้อเสียหมดนั่นแหละข้อเสียที่สำคัญที่สุดของปีมะเส็งนั่นคือบางครั้งอาจจะพูดเวอร์เกินไปพูดอะไรเกินความจริงไปสักหน่อยหนึ่งนะคะหรือว่าบางทีอะค่ะ คืออันนี้นะก็รู้สึกว่า ถ้าเกิดให้พูดอีกแบบนึงก็คือคุณสามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้เอาตัวรอดได้เก่งนะคะแล้วก็ให้ไอความที่พูดเกินจริงไปนิดนึงมันก็ยังโอเคยังดูน่ารักน่าเอ็นดูอยู่นะคะตามสไตล์ของชาวปีมะเส็งนะโอเคค่ะต่อมานะคะเรามาดูไพ่คำแนะนำดีกว่าว่าไพ่คำแนะนำอยากจะบอกเรื่องอะไรขอสับไพ่อีกครั้งหนึ่ง ไพ่คำแนะนำนะคะอยากจะบอกว่าขอบคุณทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตมันทำให้คุณเป็นคุณในทุกวันนี้นะคะ ทั้งเรื่องร้ายทั้งเรื่องดีเลยนะคะคุณจะคือมันหล่อหลอมทำให้คุณกลายเป็นแบบ เป็นชาวปีมะเส็งได้ค่อนข้างที่จะโอเคเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากขึ้นเพราะคุณมีภาระที่คุณอยากที่จะรับผิดชอบจริงๆนะคะอาจจะเป็นคนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของเงินกันบ้างค่ะสำหรับการเงินของชาวปีมะเส็งนะคะคือต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะอึมครึมนิดนึงนะคะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ค่ะแต่คุณยังโชคดีตรงที่ว่า ยังมีคนคอยอยู่เคียงข้างคุณนะคะอาจจะมีคนช่วยเหลือ support ในเรื่องของการเงินให้กับคุณก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณแบบขาดหรือขาดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถหยิบยืมได้เลยเพราะว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณนะคะอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้นะคะหรือว่าเป็นแฟนเป็นคู่รักก็ได้นะคะคือเขาพร้อมที่จะยื่นมือมาช่วยเหลือคุณนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนใจดี ด้วยนะคะโอเคค่ะแล้วนะจะบอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณยืมคุณมีโอกาสที่จะได้สูงมากเลยนะคือแบบได้เกิน 50% อะไรแบบนี้นะคะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างค่ะการงานเรียกได้ว่า คุณเจอสิ่งที่คุณรักแล้วแหละคุณอาจจะทำแล้วคุณมีความสุขแล้วก็ได้นะคะอาจจะไม่ใช่ที่สุดของที่สุดในสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้แต่มันก็ทำให้มีความสุขอะค่ะได้อีกอย่างนึงนะคะในงานนี้ค่ะมันเป็นงานที่มันสามารถที่จะหล่อหลอมตัวคุณได้แล้วก็สามารถพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะไปต่อยอดอะไรบางอย่างได้อะค่ะขอเปิดขยายในเรื่องของการงานนะคะ1ใบปัญหานะคะมีเข้ามานะไม่ใช่ไม่มีอาจจะเป็นเรื่องงานด้วยซ้ำไปที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยๆนะคะ ทำให้คุณแบบคือมันอาจจะเป็นตัวดูดพลังงานของคุณไปดูด energy ของคุณไปเลยแบบนี้นะคะขอเปิดขยายเพิ่มเติม ดูบรรยากาศในเรื่องของงานเพิ่มเติมนะคะ มันไม่ใช่จุดจบอะมันเป็นสัญลักษณ์ คืองานเนี้ยมันไม่ใช่แบบเฮ้ยฉันคือในความคิดของคุณนะคะคุณจะรู้สึกว่าโอเคเหนื่อยจริงมีปัญหาจริงแต่ว่ามันไม่ใช่ ว่าจะจบตอนนี้ค่ะแล้วอีกอย่างนึงคือนะ อันนี้ต้องบอกให้เตรียมตัวเตรียมใจนะคะนั่นก็คือในช่วงของเดือนกันยาค่ะคุณอาจจะมีปัญหาในหน้าที่การงานเข้ามาเยอะแต่มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะคะส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาหยุมหยิมยิบย่อยแต่มันเยอะอะมันเข้ามาแบบถี่ๆรัวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ให้มีสติตั้งรับเอาไว้ให้ดีๆต่อมาค่ะขอเปิดไพ่เพิ่มให้1ใบนะคะสำหรับคนที่กำลังว่างงานอยู่เรามาดูกันนะคะว่าดวงการว่าง ดวงการได้งานของคุณจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะคือเอาจริงๆอ่ะณัฏฐ์มองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ไปสัมภาษณ์งานหรือว่าได้ไปสมัครงานหลายๆที่นะคะมั่นใจในตัวเองมากกว่านี้นะคะจริงๆชาวปีมะเส็งเองค่ะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วแค่เพิ่มความมั่นใจในตัวเองขึ้นมาสักนิดหนึ่งโอกาสอาจจะดีก็ได้นะคะขอเปิดไพ่ขยายเพิ่มนะคะในเรื่องของงานเนาะมั่นใจแล้วจะเป็นยังไงต่อไปค่ะอันนี้ต้องมุ่งมั่นแล้วก็แน่วแน่นะคะอีกอย่างต้องเชื่อมั่นค่ะแล้วก็อะไรที่สามารถแสดงคืออะไรที่แบบ ที่สามารถโชว์ skill ของคุณหรือว่าโชว์ทักษะของคุณได้ในวันที่เขาสัมภาษณ์หรือว่าในวันที่เขาเรียกไปสมัครงานหรือเรียกสอบสัมภาษณ์หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่เลยแบบนี้ค่ะทำมันออกมาให้เต็มที่แล้วก็อย่า fake คือหมายความว่าอย่าไปพูดคืออย่าไปพูดเอาคืออย่าไปคิดว่าพูดแบบเนี้ยแล้วจะดูเหมือนเป็นการเอาใจหรือว่าจะถูกใจคนที่เขาฟังอ่ะหรือว่าถูกใจ HR หรืออะไรเงี้ยให้พูดในสิ่งที่ใจของคุณอะรู้สึกแบบนั้นจริงๆแต่ไม่ใช่ถามว่าชอบบริษัทนี้ไหมแล้วบอกว่าไม่ชอบนะคะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ <laughs> นะคะโอเคค่ะต่อมานะคะเรามาดูกันต่อค่ะในเรื่องคือไม่มีที่วางไพ่นะคะขอขยับนิดนึงแล้วกัน ต่อมานะคะเรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักค่ะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วมีแฟนมีสามีภรรยามีคู่มั่นคู่หมายอันนี้ทุกสถานการณ์ได้หมดเลยกับตำแหน่งนี้นะคะเอาเป็นว่าคนที่มีคู่แล้วแหละนะคะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะหมายความว่าบางทีอะค่ะอาจจำเป็นที่คือบางทีอะในเรื่องของความสัมพันธ์ของคู่รักค่ะก็อาจจะที่จะทำให้คุณเหนื่อยใจได้เหมือนกันนะคะคือมีปัญหาในที่ทำงานแล้วอะเรื่องเงินก็มีนะและแถมจะมาเป็นเถียงกับคู่รักอีกอะไรแบบนี้ค่ะ วิธีการแก้ง่ายๆเลยนั่นก็คือพยายาม หลงเหลือพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันบ้างเพราะว่าณตอนนี้คือมันเหมือนกับว่าถ้าสามารถสิงเข้าหากันได้ก็สิงกันแล้วนะคะคือให้แบบเวลาของตัวเองหรือว่าให้เวลาส่วนตัวต่างฝ่ายต่างมีเวลาตรงนั้นนะบ้างอ่ะอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะคะเปิดไพ่เพิ่มเติมค่ะ แล้วก็อีกอย่างนึงค่ะได้ไพ่ใบนี้คือคุณต้องการความแบบ ความอยู่คนเดียวสักพักหนึ่งจริงๆอ่ะสำหรับชาวปีมะเส็งนะคะดังนั้นก็อาจจะต้องให้เวลาตัวเองด้วยให้เวลากับคู่ของคุณด้วยนะคะขอดูไพ่คำแนะนำซิว่าไพ่คำแนะนำอยากจะบอกว่าอะไรนะคะไพ่คำแนะนำที่69บอกว่าความรู้สึกที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้จะถูกเปิดเผยในไม่ช้ามีความในใจอะไรบางอย่างอาจจะได้มาพูดคุยกันในช่วงของเดือนกันยาก็ได้นะคะความรู้สึกที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้จะถูกเปิดเผยในไม่ช้าต่อมาค่ะเรามาดูความรักของคนโสดกันบ้างนะคะสำหรับคนโสดเริ่มต้นจากคนที่โสดสนิทนะคะเปิดไพ่1ใบค่ะสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะได้ไพ่ใบนี้นะคะหมายความว่าช่วงนี้ช่วงเดือนกันยาอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะมันเหมือนกับว่ายังต้องใช้ระยะเวลามากกว่านี้กว่าใครคนนั้นจะปรากฏตัวต่อหน้าคุณหรือว่าต่อแบบ ชีวิตของคุณ นะคะก็ให้โฟกัสเรื่องอื่นไปก่อนเนาะเรื่องความรักอย่าพึ่งนะคะสำหรับคนที่โสดสนิทค่ะต่อมานะคะเรามาดูความรักของคนที่โสดนะแต่มีคนคุยอะค่ะสถานภาพไม่ชัดเจนนะคะไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีค่ะ บางทีอันนี้เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะบางทีตัวคุณอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาก็ได้ซึ่งเขามีคนคุยหลายคนนะคะและในขณะเดียวกันเขาก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณก็ได้อย่าลืมนะว่าชาวปีมะเส็งอ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากตัวคุณแอบมีความเจ้าชู้เบาๆด้วยซ้ำไปนะคะดังนั้นก็นี่แหละช่วยบอกกันมาหน่อยนะคะว่าคุณเป็นหนึ่งในตัวเลือกหรือว่าเขาเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณ ขอดูบรรยากาศนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป คือมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ค่ะ อันเนี้ยในรูปแบบใหม่หมายความว่าโอเคจากตอนนี้ที่เป็นคนคุยกันใช่ไหมคะก็อาจจะมีโอกาสที่จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่ถามว่าถึงขั้นแฟนกันเลยหรือเปล่าไม่ใช่แต่มันจะมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะค่อยเป็นค่อยไปค่ะขอดูไพ่สีแดงซิว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง ต้องใช้เวลาจริงๆคือเอาจริงๆอ่ะเหมือนไพ่ใบเนี้ยมาสนับสนุนไอ้สิ่งที่ณัฏฐ์พูดไปเมื่อกี้นะคะต้องใช้เวลา นะคะสำหรับคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังค่ะข้อแรกเลยนะคะระวังในเรื่องของอุบัติเหตุบนรถบนท้องถนนค่ะ การเฉี่ยวชนนะคะให้ระมัดระวังด้วยส่วนในเรื่องของสุขภาพไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจนอกจากการที่แบบโอเคนอนไม่ค่อยหลับนอนดึกตื่นเช้าพักผ่อนไม่เพียงพอเท่านั้นเองนะคะทีนี้ อีกอย่างหนึ่งนะคะซึ่งการพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะมันจะส่งผลกับระบบการทำงานของหัวใจด้วยอาจจะรู้สึกเหนื่อยง่ายหรือว่าดื่มน้ำน้อยอันนี้ให้ดื่มน้ำเยอะหน่อยนะคะตัวไพ่ขึ้นมาเนาะต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของโชคลาภค่ะ โชคลาภได้ไพ่ใบนี้หมายความว่าคือจริงๆอ่ะพอเจอไพ่ใบนี้ณัฏฐ์ก็รู้สึกว่า มีนะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบโดดเด่นขนาดที่แบบโอ้โหซื้อเลยซื้อเลยซื้อได้เลยแบบนี้ค่ะณัฏฐ์รู้สึกว่าคุณสามารถ เชื่อในเซนส์ของตัวคุณได้นะคะสำหรับคนปีมะเส็งนะคะ ว่าเฮ้ย งวดเนี้ยเลขนี้มานะหรือว่างวดเนี้ยอะไรมานะณัฏฐ์รู้สึกว่าตัวคุณอาจจะก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะเอาเลขเนี้ยคุณก็ไปสำรวจสถิติไอ้งวดต่างๆไอ้ที่ผ่านมาเลยแบบนี้ค่ะซึ่งคุณเป็นแนวนั้น มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะคะลองดูนะอ่ะโอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาวปีมะเส็งใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะและถ้าใครอยากที่จะได้เบอร์โทรศัพท์ที่เข้ากับดวงชะตาของคุณเป็นเบอร์ที่ จัดมาให้เฉพาะกับคุณเลย ที่เหมาะกับหน้าที่การงานเสริมในเรื่องของความรักโชคลาภใดๆก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ที่คุณต้องการจากเบอร์โทรศัพท์เนาะสามารถทักมาได้เลยนะคะ LINE @nathoro64 ค่ะนะสามารถจัดเบอร์ที่เหมาะสมให้กับคุณได้นะคะ ใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์แอดมาได้เลยนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากดวงของคนทั้ง 12 นักกษัตริย์แล้ว ณัฏฐ์ก็ยังมีดวงของคนทั้ง 7 วัน ดวงของคนทั้ง 12 เดือนเกิดและ 12 ราศีด้วย สามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ Pick a Card ค่ะ ล่าสุดที่ทำไปนะคะจำ EP ไม่ได้เนาะต้องขออภัยด้วย ความรักของคนที่มีคู่แล้วความรักของคนโสดค่ะ หรือว่าคุณเหมาะกับคนแบบไหนนะคะ EP ที่ 110 ค่ะ หรือว่า จริงๆทำมาเยอะมากจำไม่ได้นะคะ ต้องหยิบโพยนิดนึงเนาะ หรือว่า ถ้าอยากสมหวังต้องทำยังไงนะคะ EP ที่ 41 ค่ะ ถ้าอยากสมหวังต้องทำยังไงนะคะ หรือว่าอะไรที่ทำให้คุณมีความสุข EP ที่ 37 นะคะ สามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบและถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ให้ณัฏฐ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปอื่นค่ะ สวัสดีค่ะ